วันศุกร์ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองสวัสดิการแรงงานโดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ เข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์ออมทรัพย์องค์การสวนพฤกษศาสตร์ จำกัด ตั้งอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน ห้า ล้านบาท จากการเข้าติดตามประเมินผลการใช้เงินกู้ดังกล่าวพบว่า สหกรณ์ได้นำเงินที่ได้รับจากกองทุนไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อสมาชิกจะได้นำเงินไปพัฒนารายได้ของตนเองและครอบครัว และช่วยเหลือสมาชิกที่มีหนี้นอกระบบและหนี้บัตรเครดิต ทั้งนี้ การกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานในครั้งนี้ ส่งผลให้ผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์สามารถบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงิน ลดรายจ่ายในการชำระดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบ และดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่มีอัตราสูง ตลอดจนช่วยให้มีรายได้คงเหลือเพียงพอในการดำรงชีพของตนเองและครอบครัวจำนวน สิบหก ราย
กู้เงินครั้งนี้กู้ไปทำอะไรครับ
อ่ากู้เงินครั้งเนี้ยผมเอาไปเอาไปปิดสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจครับ
ครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการกู้เงินครั้งนี้ครับ
อ่าผมถือว่าประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะสำหรับผมเลยเพราะว่าอ่าเงินที่ได้มาเนี่ยหนึ่งเราเราไปเอาเราไปปิดหนี้จุดอ่าหลายๆที่เนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราปิดหนี้ที่เดียวแล้วมันมันบริหารจัดการได้นะครับสองก็คือเรื่องของดอกเบี้ยซึ่ง อ่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยถูกกว่าสถาบันการเงินอื่นๆนะครับก็เลยว่าเออตัดสินใจว่าอ่ากู้แบบเนี้ยแล้วก็ระยะการผ่อนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะสั้นกว่าด้วยนะครับนี่เป็นประโยชน์มากเลยครับ
ครับ
ประโยชน์ที่ได้ว่าเป็นสมาชิกเนี่ยเริ่มแรกเลยก็คือหนึ่งมันมีกู้ฉุกเฉินซึ่งบางทีเราฉุกเฉินแต่ละเดือนเนี่ยสามารถกู้แล้วก็เอาไปใช้จ่ายได้แบบเร่งด่วนอันนี้เขามีบริการด้วยนะครับสองก็คือเรื่องของกู้สามัญนี่แหละครับอันนี้เขาสำคัญกับเราเลยเพราะว่าบางทีเราจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ๆแล้วก็เราเอามาใช้ก่อนแล้วก็สามารถที่จะหักเงินเดือน แต่ละเดือนไปอันนี้ก็จะทำให้เราอ่ะมีวินัยงานการเงินมากขึ้นครับเป็นประโยชน์
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน